นี่ครับ กล้วยเมืองเพชรครับ พันธุ์นี้ดกจริงครับ โห20 หวีครับ เครือหนึ่ง นี่ครับ หอผ้ามาฝากกัน
ไม่เป็นยากล้วยคืนให้ลง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจบสวยไม่สวย ไม่เก่งอ่ะ
พอ
เขาใช้วิธีไหนกันให้บอกมัน
สูงก็สูง ใหญ่ก็ใหญ่ พอพอพอ อะอะ เสี่ยววะ
ฮะ
เสี่ยว
ค่อยๆค่อยๆหน่อยครับ ค่อยๆยังไงไม่รู้ โอเค
เออค้ำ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 ยันไว้ก่อน
เขาทำยังไงวะ แตกนะเนี่ย
แตกแน่ รับรอง ถ้า ค้ำ
เอาแล้ว
ค้ำ
เอาแล้ว
ลั่นแล้วลั่นแล้ว
ให้ชมดู
เออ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 เฮ้ย อ่ะ <laughs> ก็ดูเครือหนึ่งโอ้โหเสียหายหลายแสน
ก็บอกแล้วมันแก่แล้วแก่แล้วก็ยังไม่แก่ไม่แก่
ทำใจ
ลองนับดูครับ
เอาเฉพาะที่ได้โอ้ท่อ เออไม่เป็นไร
ลองนับดู อ่ะ
โอ้ยยกขึ้นปะ
ยกไม่ขึ้น
ไม่ต่ำกว่า20นะ ได้กล้วยกิน
ดู 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 กว่าหวี โอ้ ไม่มีปัญญา
มันสูงด้วยแหละมันสูงแล้วมันก็เครือใหญ่ด้วย ก็
ผม ลอง
เดี๋ยวดู
ยกไม่ไหว
ดูก้านมันดิเนี่ย เออ ก้านเบลลุ่ม
โหไม่เสียหายเว้ย
เออไม่เสียโอ้โหโชคดีไป
ไม่เสียท่าน อันนั้นหน่อยเดียว
เออเออข้างล่างไม่เป็นไรเออ
โอ้หนูอยู่ไหมเนี่ย ดูเครือมาถ่ายดูดิ
นี่ อืม โอเค
โอเค
ก็เสียหายเท่าไหร่
ใครมีวิธีดีกว่านี้แนะนำผมหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเจอกล้วยหวีคนนี้แล้วต้นสูงๆแบบนี้จะทำยังไงกันดี